ธรณี พ่อดินร่มร่มยักษ์จาโยงที่บาทคอ ขอให้เสียงของข้าลอยตามล่มไปบอกกล่าว บอกดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญเลี้ยงสุขแพง ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อบุญเลี้ยงสุขแพงดีความเก่า เพราะเจ้าไปด่วนมา ให้มาเอาของตอนเงินทองของฝากเป็นของบุญอ่อนตอนขอเจ้ามารับเอาเด้อพอเด้อ
ข่อยถ่ายเอาผ้าเขานะ
สา
ตีของอีกบ่ข่อยถ่ายเอาผ้าเขานะ
ธุ เด้อ
คือไปย่างไปไกล
จะได้
ว่าเอาอยู่นี่ล่ะอยากอายเพิ่น
แล้
ๆฮะ
ว
อืม
แสงที่มันผู้เดียวเป็นควันทอง
เรียกวิญญาณ เรียกวิญญาณนั่น อืม
เรียกวิญญาณผู้ตาย
เจ้าของดวงวิญญาณพวกลูกหลานได้เตรียมตาม
เออเรียกวิญญาณให้ผู้ตายมา รับผลบุญ
เมื่อนี้เป็นวันต่อ การทำบุญเดินบอก ว่าญาติพี่น้องเพื่อไทยมาแต่งงาน บอกพี่น้องทางทางมาช่วยกับอาย บอกตายาย ลุงอามาความกันวันเสาร์
โอ้ยเย็นดีเย็นดี
วันทำบุญแจกของสังฆทาน แจกทาน
มันฮ้อนเด้ทั้ง
เรียกม
มันฮ้อนเด้บ่เข้าไปทั้งไก่พัดลมเอาเอา
สมสังฆทา น พระเทศเสียงเทศแปล เมื่อไทยในสาการ วันทำบุญมานันได้ตั้งที่โลกนาง อานิจังความ
ป้าเหลียวเฮียเด้อ
โอ
มันฮ้อน
ไปแต่ ไป ว่า ยังสุขเอง เอ้ย สิ่งอันใด เจ้าทุกไป เป็นอาวุธต้องกระทำเขียนจากยันเรียกกษา
โอ้ยเห็นกระดาษ
เจ้าหายหน้า
หือ
บ่เห็
กระดาษ
ใส่บัวกี่ก็
น
พี่น้องเอาไปให้เมลา
เจ้า หา
เออแม่น
หาเท ง ได้เดินทาง ดอกเงินน้อง มันเคยโดนมาตายป่า บาดหาง โลกอีซ้ำ โอ้ รักกันได้มองสาว บ่เห็นเงา แง่แต่น้อยแง่แต่น้อย โอ้ย ไอ้กระเป๋าตาย นะ ที่ยังมอง เหลือเพียงเสื้อทิมไว้ เหลือ
นี่มีนางเสือได้สองคนเด้เนาะแม่นบ่
เพียง เสื้อทิมไว้
ผู้หญิงบ่ได้มาติ
ส่วนใหญ่เป็นอาที
มา
มีไป บ่มีความ ว่าที่เป็นของเจ้า ปล่อยความเหงา ปล่อยความเศร้า ขอ รักกำลาสังเว ความแรงมา ที่ไปสน ไปของไม่รู้จังใด ยามฝนตก เจ้าสิเอาใบไม้ ฟ้า หัว ต่างเฮือนอยู่ แดดออกมา สิอยู่จัง แทนมุงกังฝังไว้จังสิเย็น โอ้ โอ้ ว่าไป ไม่กลับ กลับไม่เกิด เอินไม่มี มี ไม่โอ้
บทนี้บทสวดนี้เทศนี้เพิ่นบทเรียกวิญญาณมา
ความใจหลง
กินข้าวกินรับเอาอิหยังเด้เนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
อืม
ไม่กลับมา
เออเอิ้นดวงวิญญาณ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
แต่ง ตัวทา ง
มากินข้าวกินน้ำ
มา วันสิ้น ลง คุณเลี้ยงสู่แกงเอ้ยเอ้ยเสียไปบ่มีผล เลิกปล่อย ก็ได้เอาก็ได้เอา เลือกมีเกิน ขอให้ดวงดาวอีกพออีกฟังเป่าก่อนขอเจ้าเป็นดวงมา วิญญาณ พ่อบุญเลี้ยง สุขเอง อยู่ไหน ให้รีบมา วิญญาณ พ่อบุญเลี้ยงสุขเองให้รีบมา อยู่ไหนพ่อบุญเลี้ยงจ้า รีบมารับเอาผลบุญ ขอให้พระธรรม
คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า
องค์พระสัม มา มัน